อัปเดตเรื่องของเรนาโตเวกากันดีกว่านะครับทุกคนครับก็เป็นการรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนนะครับบอกว่า เรนาโตเวกาเนี่ยเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายในฐานะนักเตะคนใหม่ของเชลซีดาวรุ่งพรสวรรค์สูงชาวโปรตุเกสเตรียมที่จะเซ็นสัญญายาวถึงมิถุนาสองพันสามสิบสอง เชลซีนะจะจ่ายมูลค่า สิบสี่ ล้านปอนด์ให้กับบาเซิลและจะไม่มี add-on หรือส่วนแบ่งทางการขายในอนาคต เวก้าเนี่ยตอนนี้นะยังสามารถเล่นในบทบาทฟูลแบ็กในแผนของเชลซีได้อีกด้วยนะครับโอ้โหถือว่า ไอ้ ที่โรมาโน่บอกเนี่ยว่ายังสามารถเล่นเล่นในบทบาทฟูลแบ็กได้เนี่ยนี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักๆนะครับเพราะว่าเวก้าเนี่ยเล่นได้หลายสารพัดสารเพตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Inverted Fullback หรือแม้แต่ การดันขึ้นไปเล่นตรงกลางก็ทำได้เหมือนกันหรือแม้แต่ เล่นแบ็กก็ได้เล่นกองหลังก็ได้หมดนี่คือนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับเอาไว้เวลาโทซินอาดาบิโอโยเจ็บหรือว่าไม่ได้ลงหรือแม้แต่คูคูเรย่าเจ็บหรือแม้แต่กองกลางไม่พร้อมเอนซงเอนโซเจ็บเนี่ยนี่คือนักเตะอเนกประสงค์และผมมองว่าเชลซีนั้นน่าจะซื้อมาเป็น backup ให้กับนักเตะของเราที่มีอยู่นะครับเพราะว่าถ้าดูจากเกรดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่มีแล้วก็การเล่นในลีกระดับสูงต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มากขนาดนั้นอันนี้ผมมองว่าเชลซีคงจะเห็นแววแต่ว่าคงจะไม่ได้กะให้มันเป็นตัวจริงนึกออกปะเออแต่ถ้าสมมติไอ้เหี้ยไม่แน่นะ ฝึกซ้อมกับเอ่อเอนโซมาเลสกาแล้วเล่นดีขึ้นมาใครจะไปรู้ว่าเออเออถูกปะเออนักเตะคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้แล้วก็มันพัฒนาฝีเท้ากันได้แต่ณตอนนี้ ผมมองว่ายังไงก็ต้องเอามาเป็น backup ก่อนนะสำหรับ เรนาโตเวกานะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่รั้วสิงห์บลูนะครับทีมที่โหดที่สุดเกือบจะในโลกนะครับโอ้โหอันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคนแต่ว่าเรื่องจริงนะครับ มาอัปเดตเรื่องที่น่ากังวลกันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่า เบนชิเวลหรือมาร์คคูคูริยาเนี่ยคือหนึ่งในสองคนนี้อาจจะถูกขายถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาแต่ยังไม่มีอะไรแน่นอนในตอนนี้โอ้โห นี่คือการรายงานจากโรมาโน่นะครับผมมองว่า ไม่น่าขายว่าขายเพื่ออะไรอะแบ็กซ้ายผมมองว่าคูคูเรย่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นแบ็กซ้ายที่ เข้าปะทะสำเร็จมากที่สุดในบอลยูโรตอนนี้และก็ยังเข้ารอบต่อไปอ่ะซึ่งส่วนตัวแต่ละเกมของคูคูเรย่ากับสเปนเนี่ยทีมชาติสเปนเนี่ย เล่นได้อย่างดีเยี่ยมอ่ะเบนชิเวลถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษแต่ ก็มีรายชื่อติดไปแล้วก็ เอ่อผมมองว่า ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้เบนชิเวลนั้นฟอร์มมันจะไม่ได้ดีมากนักเพราะว่าด้วยปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ เป็นการเจ็บยาวที่พักไปนานแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยผมมองว่าอย่าเพิ่งตัดสินนะตอนนี้ เพราะว่าคุณดูปีแรกดิฟอร์มของเบนชิเวลตอนที่ยังไม่เจ็บอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแบ็กซ้ายมหาประการ เล่นสลับกับเอ่อมาร์กอสอลองโซเนี่ยยิงแม่งกระจุยแบบทั้งสองคนอ่ะเออแล้วฝั่งขวาก็มีดีเจมใช่ปะตอนนั้นนะถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะผมมองว่า อย่าเพิ่งขาย ถ้าจะขายจริงๆนะถ้าสมมติแม่งต้องแบบ เอ่อตัดสินใจขายจริงๆอ่ะ ผมขอกัดใจ ขายเบนชิเวลแล้วกัน ถ้าสมมติแม่งแบบเราไม่มีทางเลือกอะไรแบบเนี้ยผมมองว่า ยังไงก็ต้องเอาออกสักหนึ่งคนเนี่ยผมมองว่าตัดใจให้ขายเบนชิเวลแต่อันนี้คือถ้ามันต้องเลือกนะแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่อยากให้ขายเบนชิเวลผมผูกพันคูคูเรย่าฟอร์มกำลังดี และสองคนนี้ก็เล่นแทนกันได้ถ้าคนไหนเจ็บอ่ะเออส่วนตัวผมมองว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องคิดที่จะต้องขาย ยกเว้นโอ้โหฝั่งตรงข้ามเสนอมา หกสิบเจ็ดสิบ ล้านอย่างเงี้ยเออมึงค่อยคิดใหม่แล้วกันอย่างนั้นเออโอเคกูยังเข้าใจได้แต่ว่าถ้าถ้ามันยังไม่ถ้ามันยังไม่มี เอ่อใครยื่นเข้ามาในเรทนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่าเพิ่งขายเลยอย่าเพิ่งตัดสินใจโดยด่วนนะครับโดยเฉพาะคูคูเรย่าเนี่ยเล่นอย่างดีเอออันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะ มาที่เรื่องของผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากโรมาโน่เหมือนกันนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้พยายามหาผู้รักษาประตูคนใหม่ในขณะนี้ พวกเขานะให้ความสำคัญกับโรเบิร์ตซานเชสเป็นลำดับต้นๆนะครับโอ้โหเอาง่ายก็คือ เหมือนเอ่อ ตลาดรอบนี้เนี่ยเชลซีคงจะตัดไปแล้วแหละสำหรับข่าวที่มีกับผู้รักษาประตูต่างๆนะครับเพราะว่าเชลซีอาจจะมองว่า โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีและน่าจะเข้ากับแผนเอนโซมาเลสกาอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองและมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆส่วนทางด้านของยอเย่เปโตวิชเนี่ยผมมองว่า ต้องรอดูการฝึกซ้อมอีกทีว่ะแต่ส่วนตัวนะผมมองว่าผมก็ยังชอบยอเย่เปโตวิชอยู่ดีถึงแม้ว่าการใช้เท้าเนี่ยอ่ะโอเค มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าโรเบิร์ตซานเชสนะครับเพราะว่าเวลาบอลมาแต่ทีเนี่ยโอ้โหสาดยาวสาดยาวแต่ มันไว้ใจได้ มันอุ่นใจอะที่เวลาบอลมาแล้วคุณไม่ต้องไปรอเสี่ยงคุณไม่ต้องไปรอแบบการจ่ายบอลที่ไม่รู้ว่าจะติดฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าโรเบิร์ตซานเชสอะ ผมเห็นเลยนะโอ้โห เวลาเล่นบอลกับเท้าเวลาจะจ่ายบอลไปข้างหน้าเนี่ย ชอบจ่ายติดและหลายครั้งก็โดนติดฝ่ายตรงข้ามแล้วแม่งโดนสวนอยู่บ่อยครั้งนะเออเคยพี่แบบ เสียด้วยนะแบบจ่ายบอลติดปุ๊บแล้วเสียอะไรเงี้ยผมมองว่าผมมันไม่น่าไว้ใจอะแต่เราก็ต้องมารอดูว่าโค้ชจะชอบสไตล์ไหนส่วนเรื่องของการเซฟเนี่ยผมมองว่าเท่าๆกันสำหรับโยเย่เปโตวิชแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนะครับลูกง่ายบางทีก็รับได้ลูกยากบางทีก็รับได้อยู่ที่จังหวะแล้วก็ดวง อาจจะไม่ได้ฝีมือเทพเท่ากับปีเตอร์เช็คแต่ส่วนตัวผมมองว่า มีแววที่จะพัฒนาไปได้แต่คงจะไม่ใช่ตอนนี้หรอกเออนี่คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็ดีแล้วแหละที่ เชลซียังใช้ผู้รักษาประตูเราไปต่อเพราะว่าตอนนี้ เอ่อผู้รักษาประตูเราก็ เพิ่งซื้อมาไม่นาน เพิ่งพิสูจน์ตัวได้ไม่นานเราก็ต้องมารอดูสำหรับฤดูกาลหน้านะครับดีแล้วไม่ต้องไปซื้อเปลืองตังค์ไอ้เหี้ยผู้รักษาประตูอะ มากันที่เรื่องของกองหน้ากันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่จบกับตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้เลยนะเออก็คือง่ายๆยังมีดีลอีกนะบอกว่า พวกเขาเนี่ยยังคงชื่นชมในตัวซามูโอโมโดเลียน และยังต้องการหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่ถนัดเท้าขวานะครับโอ้โหถือว่าทั้งกองหน้าทั้งปีกเลยนะโอ้โหถือว่า ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเอากองหน้าเนี่ยคิดดีๆแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะให้หนักๆเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งสำคัญและเป็นตำแหน่งที่เรา เอ่อมีปัญหาตั้งแต่ สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาในเรื่องของการจบสกอร์อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองจริงๆเลย สำหรับเรื่องของกองหน้านะครับถ้าสมมติคุณเอามาแล้วมันไม่โดนมันไม่เป๊ะเนี่ย แน่นอน มันมีปัญหาแล้วก็มันมีผลต่อทีมเราแน่นอนในเรื่องของปัญหาการจบสกอร์อ่ะตอนนี้คุณมีตัวปั้นเกมแล้วอะไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์หรือแม้แต่แบ็คเนี่ยโอ้โหมาโลกุสโตเนี่ยปั้นเกมได้แต่ถ้าคุณขาดคนจบสกอร์ที่ดีๆและไว้ใจได้ไปเนี่ย มันจะมีค่าอะไร เอออันนี้ไม่รู้นะว่าทุกคนคิดยังไงแต่ส่วนตัวผมคิดแบบนี้สำหรับเรื่องของกองหน้านะครับก็คิดดีๆไว้คิดดีๆมาที่เรื่องของโอซิเมนกันบ้าง โรมาโน่นะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยชื่นชอบในตัวของโอซิเมนมากๆแต่ติดที่ตัวนักเตะเนี่ยขอค่าเหนื่อยที่สูงเกินไป ถ้าคำขอเรื่องค่าเหนื่อยมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตัวเลือกที่จะดึงโอซิเมนเข้ามาก็ยังเป็นไปได้สำหรับเชลซีในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็คือเอาง่ายๆค่าตัวตอนนี้เนี่ยเชลซีคงมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาละถึงแม้ว่าจะติดเรื่องของ Financial Fair Play แต่ เชลซีไม่ชอบจ่ายนักเตะค่าเหนื่อยมากๆนะครับถ้าคุณสังเกตเซ็นคนแรกๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทซินอาดาบิโอโยหรือแม้แต่คนต่างๆเนี่ยเชลซีปรับหมากรุกใหม่แล้วว่า จะเอานักเตะที่ค่าเหนื่อยไม่แพงเพื่อจะลดเกือบทุกคนเลยสำหรับเพดานค่าเหนื่อยทำให้ทีมนั้นไม่ต้องเสี่ยงเรื่องของการเงินอันนี้คือข่าวอีกหนึ่งอย่างที่โรมาโน่ก็บอกซึ่งผมเพิ่งอ่านมาเมื่อกี้เลยแต่ว่า ถ้าโอซิเมนนั้นยอมลดจริงๆนะ เชลซีเอานะ ไอ้เหี้ย สาธุมึงลดเถอะกูอยากได้มึงมากเลยถึงแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วฟอร์มมันจะตกแต่เอาตรงๆอ่ะ มันก็ตกทั้ง ทีมแหละสำหรับนาโปลีเอออันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับถ้าคุณยอมลดแล้วก็ อ่ายอมเสนอที่ค่าเหนื่อยมันไม่ได้เวอร์เกินไปอ่ะผมมองว่าเชลซีอาจจะเล และอาจจะกลับมาสนใจก็ได้ และถ้ามาจริงๆเนี่ยโอ้โหถือว่านี่ก็เป็นกองหน้าระดับท็อปแล้วก็เป็นกองหน้าที่เอาตรงๆปะ ผมใฝ่ฝันอยู่แล้ว ใฝ่ฝันอยู่แล้ว กูอยากได้อยู่แล้วสำหรับโอซิเมนนะครับ แต่ว่า นั่นแหละติดที่ปัญหาค่าเหนื่อยที่มันสูงเกินไป ตอนนี้เนี่ยรับกับนาโปลีอยู่ที่เฉลี่ยเฉลี่ยนะ ปีละ สิบ ล้านยูโรนะครับ หรือว่า สามร้อยหกสิบ ล้านบาท ไอ้เหี้ย โคตรมหาศาลนะครับ ถ้ายอมลดสักเหลือ ห้า ล้าน อะไรประมาณเนี้ยผมมองว่า มันก็ไม่ได้แย่ ถ้าสมมติเล่นดีก็ค่อยเพิ่มค่าเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ย เออ ผมมองว่ามันอยู่ที่นักเตะแล้วแหละตอนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาที่สุดท้ายนะครับ โอ้โห เมื่อคืนอังกฤษนะครับ ชนะจุดโทษ สวิตเซอร์แลนด์ไป ห้า ประตูต่อ สาม นะครับ และคนที่ได้โอกาสลงมาสังหารจุดโทษคนแรกก็คือโคพาเมอร์ แต่เอาจริงๆ ตอนเซาเกตเปลี่ยนตัวนะครับ คุณดูนาทีดิที่ผมให้ดูอะ ไอ้เหี้ยกูจะได้โอกาสไอ้สัตว์กูถามหน่อย และผมไม่ใช่เลยนะ ผมสงสาร กอร์ดอนว่ะ แอนโทนีกอร์ดอนน่ะที่ ปีกซ้ายอ่ะ เอเซ่มันดีกว่ากอร์ดอนตรงไหนวะ ผมมองว่าเซาเกตอ่ะมัน มันทำไมมันไม่ลองสลับกันใช้บ้างวะ เพราะว่าเกมรุกเนี่ยดูติดขัดได้มีปัญหาจริงๆนะ ส่วน เอ่อ เรื่องของเกมรับก็มี จังหวะผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง ผมเห็นเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าเกมมันก็อึดอัดเนาะ เพราะว่ามันเป็นรอบลึกๆแล้วอะ ดีแล้วก็คือตอนนี้เข้ารอบได้ และโคพาเมอร์ได้รับโอกาสสังหารเป็นคนแรกของทีมนะครับ โอ้โห จุดโทษอะยังไงมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเว้ยสำหรับโคพาเมอร์ ไอ้ตีนผี ไอ้หนาวของเราคนนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ เชียร์กันรอบต่อไป ผมก็คงจะเชียร์อังกฤษแล้วแหละ เพราะว่ามีโคพาเมอร์ที่ เราชื่นชอบอยู่ในตัว แล้วก็สเปน เออ ผมเพราะว่ามีคูคูเรย่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย